กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกมนะครับตีตุ่นกันอีกแล้วนะครับ ของค่าย FunGaming นะ กับทุน หนึ่งพัน point นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นที่ห้อง free mode นะครับ ห้องกลางนะ เราก็จัดกันที่ bet ละห้าสิบ point เลยละกันนะครับผม ตัวหนึ่งพัน point มาก่อนครับผมอ้าวโหสี่พัน point ตามมาติดๆครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นท่านผู้ชมออกเลยนะครับผมแนะนำนะครับ ตอนนี้เราก็ยังไปกันต่อนะครับ ตัวตีทีละ สามถึงสี่ ทีนะครับ ตีเบิ้ลนะครับรัวๆนะ อัดรัวๆ โอ้โห สองพันห้าร้อย มาอีกหนึ่งตัวครับ มาอีก สี่พัน แล้วครับผมตอนนี้ แหมจังหวะนี้ครับกำไรดูสิครับ จัดว่าเด็ดอยู่นะ อย่างเงี้ย ถ้าเป็นท่านผู้ชมเนี่ยออกเลยนะครับผม ถ้าหลุดมาอย่างนี้แล้วนะครับ แนะนำนะครับให้ออกเลยนะ แต่ผมขอไปต่อกันอีกหน่อยนะครับ ผมคุมทุนมาแล้ว ผมคิดไว้แล้วนะ เฮ้ยคนข้างๆว่ะ มันเอาไว้คนข้างล่าง มันมาแย่งกูอะเฮ้ย มันเอาอีกแล้ว มันได้ไปพันสี่แล้ว มันมาเท่าไหร่เอง มาดึงกูไหมเนี่ย ตอนนี้กูแข็งเลยนะ ตั้งแต่นายเข้ามาเราแข็งโป๊กเลย เราจะโดนไหมเนี่ย กำไรเราลดลงฮวบเลยนะ เอ้ยพันห้าของเราแน่อันนี้ อ้าวเรียบร้อย อยากเอามั่งอะไรหมดฮวบไปเลยสมหน้าโง่ หายแล้วไม่ยอมเลิกไง หน้าเด อ่ะแล้วสำหรับใครนะ อุ้ยสามพัน point และสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับ อยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะของเราเนี่ย ก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ระเบิดอีกพันแปดร้อย point ครับผม ไปต่อนะครับ ตอนนี้กำไรเราขึ้นมาที่เดิมแล้ว ตั้งแต่มันหมดนะครับ มาอีกสามพัน point อื้อหือ ดูกำไรสิครับ ดูกำไร เอาไงดีครับ เอาตีเศษหมดเราพอเลยไหม ตีเศษหมดก็พอเลยนะครับ เมื่อกี้น่าหยุดนะครับ ได้กำไรหมื่นหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ แต่เรามาต่ออย่างนี้กำไรเราก็เหลือที่ อ่า เก้าพันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ จัดว่าเยอะอยู่ เด็ดเลยแหละ ทีเด็ดเลยนะ วันนี้นะครับ จัดเต็มครับผม โอ้ย ดีใจอะ แบบมันปลื้มปิ่มเหมือนเนาะ ได้เยอะขนาดนี้เนาะ ก็สำหรับใครนะครับ วันนี้ใครชอบก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และคลิปวันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดี
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น
ครับ
smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา ผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ